สวัสดีครับคุณผู้ชม <laughs> สำบายดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนเนาะมื้อนี้มาเข้าครัวเฮ็ดแนวกินบ่ทันบอกดอกว่าเฮ็ดอีหยังบ่ได้มาคนเดียวแล้วเพิ่นพาผู้เฒ่าเข้าครัวซะเด้
ตาเอ๋ <laughs> สวัสดีครับผมสามาบอกครับ
<laughs> พี่ซ่า พี่ซ่ามาบ่อันนี้เฮาสิเฮ็ดอันนี้กินไหมอ้าย
อืม
นึ่งปลา
หนึ่งปลาแล้วมันยังก็มีผัก
สินึ่งผักนำ
อันข่อยเคยแต่หนึ่งปลาบ่เคยหนึ่งผัก
เจ้ก็เลยนึ่งแต่ปลาบ่เคยนึ่งแต่ผัก
แม่น อืม อันนี้ยังเนี่ย
ผักมีหยัง
ยังเนี่ย
อันนี้ บัก <laughs> น้ำน้อย
อ้าวมันเป็นน้ำเต้าอ่ะ
อันเดียวกันน้ำเต้าน้อย
แล้วมันเป็นอันเดียวกันกับที่เขาเล่นน้ำเต้าปูปลา
อันเดียวกันนั่นละ <laughs> อันเดียวกันเดี๋ยวสิพาจักหน่อยนะไอ้
อ๋อ
พาจักหน่อยพ่อให้มัน
อืม อุ้ยเสียว <laughs> เสียว
เสียวพุ่งบ่
เสียวหมอพาใส่นะ
เอาลงนี่เลยเนาะลงนี่เลยลงนี่เลยนะ
เอาลงนี่ได้บ่ อืม
อันนี้
อันนี้บักเขือยังเนี่ย
เขือเปราะ
อ้าวเป็นบักเขือคืน
โอ้ยผู้ใดจะเอาเขือคืนมา
หรือบักเขือพ่วง
เขือพ่วงจะได้หน่วยบักใหญ่จังซี่เขือพ่วงก็หน่วยน้อยๆตัว
โอ้ โอ้พาอีกแล้ว
พา
โอ้ยข่อยเสียวรอบสอง
เสียวใส่เสียวเขาตัดใส่วะ
เออคือตับมาแล้ว อ้าว
ลงไป
โอเคเอาลงไปอืม
ลงไปใส่อันนี้หนึ่ง
โอ้
อันนี้คนละหม้อเลยเด้
แม่นบอก
บ่ได้ใช้หม้อเดียวกันเพราะว่าคันใช้หม้อเดียวกันมันสิเปื่อย
หมายถึงว่าทั้งผักทั้งปลาคนละสิ่งคนละหมอ
คนละซึ่งเลยเพราะว่ามันสิอันนี้
อ๋อ เอ๊ะตัวนี้ยังเนี่ยยาวๆเนี่ย
บักง่วงงิ้ว
ห่วย มันคือเป็นอ๋อคล้ายๆต้นงิ้วน่ะบ่
ภาคกลาง บ่ภาคกลางเขาเอิ้นบวบเลียบเอ้ยบวบ งูบวบงู
อ๋อ เออเอาบ่อันนี้บ่ได้ผ่า
บ่ให้พาจังไดมันน้อยๆนึงเนาะ
อ๋อ
นี่เจ้าอันตากล้องเจ้าเอาลงไปใช้ปองผักให้เพิ่นเห็นนำเนี่ยโอเคแล้วก็หัน
อ๋อเนี่ยเอ๊ะมันเฮ็ดจังเนี่ย
เห็นนางฟ้า
อ๋อเฮ็ดนางฟ้า มันคืออยู่ทางดิน
ฮะ
<laughs>
เขาชื่อเพิ่นว่าชื่อเห็ดนางฟ้า
อืม
บางคนเพิ่นก็เอาเห็ดฟาง
อ๋อ
เห็ดเฟียงบ้านเฮาอะ
เฮ็ดฟางที่ว่า เขาพวกชาวนาเขาเอามาเป็นฟาง
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
จังซั่นบ่
จังซั่นล่ะ
อ๋อโอ้ใส่หมดเลยบ่น่ะ
ใส่เบิดตัว
อ๋อ
ใส่เหียงหน่อยใส่ให้หมดเลยเนี่ย
อืม เอาอันนี้ผักหยังเนี่ย
โอ้
<laughs>
กะหล่ำปี
กะหล่ำปี แล้วกะหล่ำเดือนมีบ่
<laughs> เขาปลูกอยู่ประมาณ3
<laughs>
เดือนเขาได้ออกมาเป็นกะหล่ำปี
3 เดือน อ๋อ
ใช่ป่ะ
คือบ่เอิ้นว่า
กะหล่ำ3 เดือน
กะหล่ำเข้าพรรษา
เอา
อ้าวโอ้คือใส่หมดเลยเหรอ
ไปเบิดเลยเอาผักกินผักนำดีจ้ะ
อ๋อ อ๋อที่เขาเฮ็ดใส่กินกับแจ่วอย่างนั้นบ่
แม่น
อืมอันนี้มีผักอย่างนี้
<laughs> บ่ต้องถามแล้วผักอีตู่
ผักอีตู่เอาหรือว่าโหระพา
รู้จักไหมอีตู่
อันเดียวกันกับโหระพาบ่
บ่ล่ะเนาะโหระพาก็ต่างหาก
อืม
ผักอีตู่ก็ต่างหาก อันนี้
ใส่หมดเลย
ใส่หมดเลย
อันนี้ต้องเด็ดบ่
บ่อันนี้เอาใส่กับปลา
เอาใส่กับปลาหยังนี่
ปลาคอ
ปลาคอเอาปลาคอที่เขาเอิ้นว่าปลาช่อนนั่นบ่
เออ
<laughs> นี่เฮ็ดจังไดนี่มันคือเป็นแนวนี้
คือผมมักนะพาเอาเก
อ๋อใส่หยังแหน่
ล็ดออก
ใส่หยังแหน่
ใส่ ซีอิ๊วขาว
อืม
ใส่ซอสฝาเขียว เท่านั้นล่ะ
ไอ้มีหยังนี่ขิงข่าหยังนี่
ขิงข่าตะไคร้เราก็ทุบใส่กระเทียมทุบใส่หมักไว้อะนะ
โดนบ่
อันนี้ข้อยหมักไว้ครึ่งชั่วโมงแล้ว
เอาครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงแล้ว
ก่อนที่ข้อยเดินทางมา
แม่น
อืม
อันนี้เบิ่งหยับเอาไว้เจ้า
เฮ็ดจั่งใดต่อ อ้าวโอ้ เฮ้
เดี๋ยวสิเอา ถาดมันสิใหญ่โพดมันสิบ่วิดอันนี้
อืมเอาใส่ จาน
จาน
อ๋ออันนี้คือเดี๋ยวเอาปลาใส่
เอาไปเอามาห้องตัว
อ๋อ
เอามาห้องให้มันหอมขึ้น
โอ้เปิดร้านได้เดะนี่
บ่เปิด
บ่เคยคิดเปิดบ่
เปิดบ่ได้
ลงทุนให้เอาบ่
บ่โควิดสิทำลาย
ขนาดข้อยลงทุนกะเพราเองข้อยยังเจ๊งเลย
<coughs> ไปก็บ่รอดคือกันล่ะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเศรษฐกิจเราเป็นจั่งซี้น้ำมันก็แพงอยู่เห็นบ่น่ะ
<laughs> ไปบ่รอดคือกัน แม่นเอาน้ำมันแพง
น้ำมันก็แพง
คุยกับแฟนก็ต้องดับไฟบ่
มึงก่อนดับไฟ
นั่นนั่นโอ้มันคืออ้าปากจังซี้วะ มันร้องเพลงนำบ่ อืม
อันนี้
อืม
เดี๋ยวเด้อ
เออ
หยุมใส่นี่
อืม
หยุมใส่นี่
เราต้องใส่น้ำบ่
บ่ครับ ใส่ตัวน้ำใส่หม้อบ่แม่นใส่
น้ำ ใส่หม้อทางล่าง
ข้างล่าง
ทางล่างแล้วก็เปิดพร้อมกัน
แม่น
เปิดพร้อมกันน่ะเปิดไฟพร้อมกันบ่
เอาก็เปิดไฟก็สิพร้อมกันตั่วมันก็สิติดพร้อมกันเที่ยเดียวตั่ว
แล้ว เฮ็ดไว้จักนาที
<coughs> ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงทั้งสองหม้อเลย
อันนี้มันสุกมัน
มันสิเปื่อยก่อน
เปื่อยก่อนบ่ได้มันต้องอันนี้มันต้องโดนเติบอันนั้นเครื่อง15นาทีก็ได้
อ๋อ อืม อืมเอาเฮ็ดตามขั้นตอนเลย
อันนั้นตัว
อันนี้ใส่น้ำไปยัง
ใส่ไปแล้ว
ใส่หลายบ่
พอประมาณ
ยกให้เบิ่งแหน่
ยากนำผู้เฒ่านี่เห็นบ่นี่ส่ำนี่
อ๋อแล้ว
นี่
หม้อนั่นเด้
มันนั่นคือกัน
ก็
ถ้าเอา
ขอเบิ่งแหน่
โอ้ย
<laughs>
ข้อยว่าเจ้าไปหัดนั่งท่ากินซื่อๆก็ได้มั้ง
ฮะ
ไปนั่งท่ากินอยู่ซื่อก็ได้มั้ง
เออเดี๋ยวเฮ็ดโดนบ่ สินั่งท่าโดนบ่
ครึ่งชั่วโมง
เออ เออ
ไปนั่งท่ากินพู้น
สิได้กิน
โอ้ผู้เฒ่านี่บ่รู้จักเฮ็ดอีหยังกินอีหลีตัวนี้เนาะ พี่น้องนี่ก็เดี๋ยวก็สิ
สินั่งถ่ายเด้อ
เจ้าสินอนท่าก็ได้อีบ่ ติดเตาก่อนเด้อพี่น้อง เตาเขามีสองหัวอยู่แล้วสบาย บัดตอนนี้ เอาบัดนี้สิเอาฝาหม้อปิด
นอนถ่ายแล้วเด้อ
ให้มันสุก สิเฮ็ดอิหยังทาก็ได้สิเข้าห้องน้ำห้องขี้ทาก็ได้ เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้สิให้ไปเห็นตอนกินอีกเทื่อนึงว่ามันนึ่งออกมาแล้วมันสิเป็นจังไดสำหรับทริปเปิลคลิปนี้บุยแล้วทริปเปิลคลิป สำหรับทริปนี้สิให้พี่น้องได้ฮู้ว่านึ่งปลาบางเทื่อบางคนบางเขาเจ้าก็เอา ปลากับผักมาโฮมกันแต่ว่านี่มันผักมันนี่เปื่อยเกินผมก็เลยเฮ็ดสองหม้อ ซั่นแล้ววะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะสบายดีครับอย่าลืมกดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อซั่นแล้วว่า